ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สุคนนะครับ วันนี้ช่องรายการคนกับป่านะครับก็ได้พาพี่น้องเข้าป่าเข้าดงแต่อย่างใดนะครับ ช่องรายการคนกับป่าพาพี่น้องมาเมืองความเขียวขจีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นพืชเศรษฐกิจ ในตอนนี้นะครับกำลังออกดอกออกผลอยู่นี่ ก็คือแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่ นำเข้าไทยมาในหลายปีนะครับแต่ก่อน ขึ้นซื้อลือน้ำอยู่แถวจีนแถวเกาหลีแถว ญี่ปุ่นไปผุ่นนะครับเนาะ แล้วแต่เพิ่นเสียมาจากทางไหน แถวไต้หวันว่าซั่นนะครับครับมาพอพบกับเจ้าของสวนเลยครับผม
ปลูกมาได้3 ปีนะคะปลูกได้3 ปี
3 ปีแล้ว
3 ปีแต่ว่าอันนี้นำบ่ทันได้ฮอด3ทั้งไตในฮอด3อยู่ ตอนแรกน่ะเริ่มปลูกคือปลูกแค่40ต้นก่อน ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะมันสิโอเคบ่ก็เลยลอง3ลอง40ต้นก่อน
บ่
ไปเอามา ก็เลยโอ๊ะมันบ่เต็มมันเบิ่งบ่งาม ก็เลยขยายขึ้นมาเรื่อยๆ
ขยายไม่ถือว่าขยายพันธุ์ขยายเสา
แมนก็เลยเพิ่มขึ้นมาอีก260
อ๋อ
เห็นบ่ทั้งไตนี่มันสิเป็นอันป้ายาง
ข้างล่างมันเป็นหมงปลูกเทะเลเนาะเอ่ยเนาะ
แม่นมันก็สิงามกว่าเห็นบ่ ที่นี่พวกนี้เนี่ยพี่ ใกล้นี่บ่ได้เก็บผลผลิตอยู่แต่ว่ามันบางๆเพราะมันเป็นปี ที่สองเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าปีนี้ก็เริ่มออกมาให้เห็นหลาย
เอาสิเดี๋ยวนี่ให้ถามแน่นี่
จ้า
คือการมาเฮาลงทุนนี่ คือลงทุนในส่วนเสาหนึ่งนี่เอามันมีอย่างแน่เสา
ค่ะ เสาหนึ่งต้นหนึ่งนี่200เด็กนี่50 บาท
ไอเล็กตัวใด
นี่เด็กปองอ่อยนี่ที่เฮาใส่นี่
อ๋อเสาที่แง่
แมน
ที่อันเป็นสี่เหลี่ยมนี่เป็น
แมนคือถั่วเฉลี่ยแล้วแมนเฮาถั่วเฉลี่ยแล้วเฮาซื้อมาเส้นหนึ่งเฮามาตัดแม่นบ่
สี่แฉก
ตัดแล้วมันถั่วเฉลี่ยออกแล้วมันต้นหนึ่งมันคือ50 บาท
ตัวละเอา
แล้วก็กิ่งพันธุ์นี่ต้นหนึ่งน้อยๆซึ่งเฮาซื้อมาจังซี่เห็นบ่
ครับ
20 บาทเฮามา
เป็นพันธุ์อหย่างนี่
เป็นพันธุ์สี สีม่วง
กิ่งนี่50 บาท
ต้นกิ่งละ 20 ต้นหนึ่งเฮาใส่4กิ่งแม่นบ่กับ80
กิ่ง 20
บาท
โอ้ต้นเสาหนึ่งนี่4กิ่ง
แมน
เป็น80 บาทอันนี้3บ่หรือ4
บางอันเพิ่นก็ใส่3คนเพิ่นปลูกให้บางอันเพิ่นก็ใส่3
ตอนนี้เดี๋ยวนี่เอื้อยหมอปลูกทีแล้วเนาะ
จ้า
อันพวกปุ๋ยนี่เด้
ใส่ขี้งัว
ขี้งัวแห้งหรือขี้งัวสดนี่
ขี้งัวแห้งค่ะถ้าขี้งัวสดมันเป็นเชื้อรา
เฮ็ดให้ต้นนั้นมันบ่ใหญ่บ่
แม่นมันก็สิลวกจังซี่นะ
อ๋อ
ขี้ไก่ก็ใส่บ่ได้เด้อใส่ได้แต่ขี้งัว
ครับตอนนี้อันเวลา มันออกห่างเนาะมันก็ขึ้นไปหาสี
อือฮึ
มันกอดปูนสินบ่ฮ้อนบ่ไม่จะได้
คือ บ่คือสิบ่มีผลปานใดเพราะว่าพวกนี้มันเป็นต้นคือตะบองเพชรนั่นแหม
เนาะเป็นพืชตระกูลเดียวกัน
อืม แม่น
แต่นี่พอมาเฮาปลูกได้แล้วสิปึ๊บนี่ใส่ขี้งัวปุ๋ยเคมีเด้
ใส่ตอนสิมันสิออกดอกออกหมาก
หมายถึงว่า
ปีละเทื่อ
ปีละเทื่อ
ค่ะ15
เพราะว่าแก้วมังกรนี่มันออกปีละเทื่อออกลูก
แม่น แม่น
ปีละเทื่อ
ที่จริงมันต้องออกตั้งแต่เดือนเมษาเดือนเมษานี่คือเฮาสิได้ปลายเดือนเมษาคือเฮาได้ขายแล้ว แต่ว่าปีนี้มันแล้งมันก็เลยช้า
เดี๋ยว ปลายเมษาได้ขายทุกปีเนาะแต่ปีนี้มันพฤษภาแล้งผ่านไปแล้ว
แม่น แล้ง แม่น
บ่ทันได้หน่วย
นี่ล่ะชุดแรกกำลังดอก
แต่ว่าสุดแรกกำลังออกดอกนี่มันสิได้ขายเดือนใดบาดนี้
ก็ มันมีชุดก่อนอยู่ประมาณวันที่20กว่าก็ได้ขายแล้วรอบเดือนนี้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้ก็น่าสิเป็นกลางเดือนหน้า
จักเดือนครับมันออกส่วนออกเอาสมมุติออกนิดหน่อยสิเอานิดหน่อยสินี่
น้อยๆจังซี่ น้อยๆจังซี่เฮาคือเฮาบ่ทันนับที่มื้อที่เฮาเด็ดดอกคือดอกบานปึ๊บอีก2มื้อเฮามาเด็ดแล้วเฮาก็นับไปอีก25 มื้อ
ดอกบ้านที่เหลืองๆกันเนาะ
แม่น
เด็ดออก
นับไป25มื้อก็ได้เก็บ
25มื้อก็ได้เก็บ
อืม
ของก็บ่ด้นนี่มา
บ่
ครึ่งเดือน
อืม
กับตีไว้เดือนหนึงเนาะเดือนหนึงกับทางที่เด็ดตัวนั้นออก
เดือนหนึ่ง แม่นแม่น
ก็ได้เก็บผลผลิต
แม่นค่ะ
โอ้ครับ
นี่ถ้าจังซี่ก็ประมาณ14 15มื้อก็ได้เก็บแล้วนี่ ถ้าแดดดีๆได้
ฮะ
ถ้าแดดดีๆ
อ๋อมันมักแดดบ่
แม่นถ้ามันได้เป็นหน่วยแล้วมัน ถึงแดดดีมันสิสุกไว
โอ้หมายถึงว่ามันถือแดดเลยมันอุดมสมบูรณ์
แม่น
มันมักแดดกินแดด
นี่จังซี่นี่
โอ
แล้วก็ได้เก็บ
้ครับครับหน่วยหนึ่งนี่ต้นเก็บผลผลิตจักโลกลับมา
ถ้ามันใหญ่ สมบูรณ์เต็มที่โลนึงก็จะอยู่ประมาณ2หน่วยบางหน่วยก็8ขีดก็มี แต่ว่าถ้ามัน ส่วนใหญ่ใส่มันสิประมาณ3ลูกโล
3 ลูกโลหนึ่ง
แม่น
กิโลจักบาทบัดนี้
35
35 อ๋อครับก็คุ้มค่าอยู่เนาะ
ค่ะ คุ้มค่ากับว่าเฮารอมาเป็นปี
35 3หน่วยโล
แม่นมันเทื่อกันหน่วยหนึ่ง8ขีด7ขีดก็มีจังซี่นะ
อ๋อ ตีง่ายคือ3หน่วยโลนั่นปกติ
แม่นเป็นใส่ปกติ
35 บาทเขามารับถึงสวน
เฮาก็ไปส่งในพื้นที่แถวนี้แหละ
ผมหมายถึงว่าเขาโทรสั่ง
แม่นเขาออเดอร์
อ๋อครับครับ
ของ
โอ้ม้วนนี่บ่เอ่ยที่ว่าปลูกก่อน
แม่นค่ะ
อ๋อตอนนี้ปลูกก่อนที่มองหญ้าเขียวๆนี่เพิ่นตัดเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ นี่ ปลูกก่อนกับหน่วยดกเนี่ย แต่ว่าอันปลูกก่อนนี่ถึงจักปีกะ
อันนี้ ตัวนี้เนี่ยประมาณ3 ปีนี่
3 ปี
ค่ะนับจาก1 2ลงไปคุณ3 ปีนี่
3 ปี
ค่ะ
แต่ผลผลิตเนี่ยได้ทุกปีปีละเทื่อ
แม่
ผลผลิตนี่ได้จักพอตันบ่หรือจังไหนหรือ
แต่พ่ออยู่ค่ะตันกว่าเกือบ 2ตันก็มี2ตัน
ตันกว่า ครับ
แต่ว่าปีนี้คือมันเต็มที่เพราะว่ามันได้ทั้งผลทั้งเชิงตอบนะมันก็สิโอเค
อ๋อ โอ้นี่บ่อันนี้คือจะได้ครับนี่
นี่เลยก็สิเด็ดให้มันเหี่ยวกว่านี้เลยก็สิเด็ดออกถ้าเอ่ยบ่เด็ดปุ๊บแมงก็สิเข้าไปเจาะมดสิเข้าไปเจาะในนี้
หมายถึงว่า เมื่อช่อมันเนาะมันเป็นช่อนี่บ่แม่งสิเข้าไปข้างใน
แมน แมน เข้าไปข้างในแล้วไปแทะมึงนี่ปากเทิงนี้พอเขาเด็ดเด็ดจังสิออกปุ๊บมันสิบ่งามบ่มันสิมีห้อยหมดเจาะแม่นบ่
ครับ
เออเฮาก็ต้องเด็ดถ้าเฮาบ่เด็ดมันก็จะลายบ่สวย
ตอนนี้ ก่อนสิเด็ดนี่คือให้มันเหี่ยว
แม่นอีกมื้ออื่น
โอ
บ่ายๆส่ำนี้ก็เด็ด้ได้แล้ว
ผมเห็นอยู่ไสเนาะอันหนึ่งเพิ่นเด็ดไว้เนาะ
เด็ดทิ้งเด็ดเด็ดทิ้ง
เออนั่นแหละ คันบ่เด็ดนี่นอนเขาอยู่ข้างใน
หมดเขาไปแทะ
เอาไปแทะ
มันก็สิเฮ็ดให้มันลายดิผิวมันบ่สวยหั่นนะมันเป็นตำหนิเด้น่ะ
อ๋อครับครับเป็นตำนี้เลยมันก็ขายไว้ราคา
แม่นค่ะ
คนก็ว่ามันบ่งามก็บ่อยาก
แม่นอันนั้น10 บาทได้บัดนี้แต่ว่าข้างในมันงามเด้
แต่นวลบ่งาม
หน่วยข้างนอก่
นี บ่อันเด็ดเด็ดออกแล้ว
แม่นอันนี้เอื้อเด็ดทิ่มนี่เด็ดแบบนี้
เด็ดบางเศร้าบ่
เด็ดเมื่อกี้ล่ะสิย่างขึ้นไป
เอาคือเหลือไว้ตัวนี้
ไม่เป็นไรอันนี้มันก็เหี่ยวของมันเอง
โอ้อันนี้
สะดือมันเอาไปเลี้ยงดิ
สะดือใจกลางมันเนาะ
แม่น
โอ้ต้องเหลือตัวนี้ไว้นำ
แม่นค่ะ
มันติโลนเองมัน
ค่ะ
ปกติมันอยู่สีเนาะพี่น้องเนาะนี่อยู่สี
ตอนเช้าเนี่ยตอนเช้า
อ๋อ
เนี่ยมันบ้าน7 6 7 โมงเช้านี่บ้านถ้ามันบ้านมันเด้อโอ้ขาวขาวเป็นสีงามแห้งใด
โอ้ได้ถ่ายรูปไว้บ่เนาะตอนมันออกมันบาน
ถ่ายอยู่ค่ะนี่
ต้นนี้คือดอกอ่อน
อันนี้ดอกผู้
ไหนเบิ่ง
ดอกตัวผู้
คือจะหัวดอกตัวผู้ตัวเมีย
หูตีมันเปลี่ยนสีแล้วไง
อ๋อครับ
อันนี้ดอกตัวเมีย
ตัวเมียออกต่าง
แม่
ไอ้ตัวผู้ออกสีเหลือง
แม่นมันก็สิลวกของมัน
ตัวเมียออกสี เขียว
แม่นแล้วมันหอดน้ำมันก็
เอาตัวนี้มันต้องแบ่งออกบ่นี่
ไม่ต้องค่ะแห้งดกอะไรแห้งดี
เอาเห ลือไว้เลย
จ้ะ
บ่แต่มันเห็นยานอาหารกันแล้ว
บอลเอง
ระบบน้ำได้ครับเอ้ย
ระบบน้ำเอิ้นกระทอต่อขึ้นมา นี่
หมอหมายถึงว่าเอาขึ้นมาจากสระ
แม่นค่ะ
ทีนี้มาใส่ถังนี่ไว้คืออย่าง
บ่ อันนี้ใส่ถังคือสมมุติว่าเพื่อนนกเพื่อนหนูเพื่อนหยังเขามากิน
อ๋อเพื่อ
เพื่อล้างไม้ล้างมือ
เพื่อไว้ใส่ซอยเนาะ
แม่นค่ะอันนี้ก็คือเฮาก็สิต่อทอสายยางขึ้นไป
อันนี้ระบบท่ออันนี้เป็นสปริงเกอร์บ่
บ่เออบ่ได้ใส่สปริงเกอร์มันสิบ่ตอบโจทย์เด้อ
เป็นหยัง
คือน้ำเฮามันถ้าเฮาใส่สปริงเกอร์น้ำเฮามันก็สิเปลือง
ครับ
อันนี้เฮาใส่แบบว่า พ่อใหญ่หดอยู่ทางพู้นเอื้อยหดอยู่ทางพี่
หดมันถึงสายยาง
แม่น
หดแต่ละเสาแต่ละเสา
ลากหด แม่น
โอ้หมอได้เบิ่งอันต้นมะต้นไม้มาเฮาต้น
ไปเบิ่งไปนำว่ามันแม่น
ว่ามันเป็นจังไดมีเมียงแนวกินแนวหยังบ่
นี่ดอกเขาออกมามันสิเป็นแบบนี้มันสิเริ่มตุ่มๆแบบนี้
อันนี้คือดอกน้อยมัน
แม่นค่ะ
เอามันเป็นหลายซ้ำนี่คั่นนี่
ก็เป็นหลายซ้ำ บางเทื่อเดือนหนึ่งก็ได้เก็บสองเทื่อจั่งซี้
โอ้ครับ
ยามเราแต่งกิ่งแม่นบ่ ให้หน่วยมันหมดเนาะ
ครับ
เราก็สิมาเลือกกิ่งที่ว่ามันแก่มัน
มันแก่คือมันออกสี
นี่ประมาณ
เหลืองบ่
แม่นค่ะนี่จังซี้ เขาก็สิตัดเขาก็สิมีเกลียวเนาะมาเกลียวมาดึงออก
อ๋อครับตัดคือก่อลงเลย
เนี่ยถ้าแบบนี้ก็คือเขาบ่ออกหน่วยแล้วได้นี่เขาแก่แล้ว
อันนี้มันเป็นห้อยคืออย่าง
ก็คือเขาไม่หน่วยไงปีกายเออกระตัด
อ๋อตัดเอาหน่วยมันแต่ว่าเมื่อนี้ตัดจ้ำบอหรือตัดออกแค่
แมน ตัดแค่นี้
ตรงล้อรถเนาะ
แมนค่ะ
ว่าเมื่อกี้ลืมว่าล้อรถเส้นละจักบาทบัดนี้
เรารถขอได้แน่บางเทื่อเขาก็ขายให้แน่5 บาทแน่แต่ส่วนใหญ่น่ะซื้อ
อ๋อ ครับอาหารสีลงมามันก็ยังเป็นหน่วยเนาะ
บ่เป็นหยังปล่อยแมนก็เป็นอยู่
โอ้ครับ
ล่มค่ะล่มพัดเพิ่นช่วงนั้นล่ม
ลมพัดมันขึ้นสูง
แมน
ถ้าเกิดว่าข้างสูงกว่านี้ดิ
ที่จริงน่ะ เฮ็ดข้างสูงก็ดีอยู่แต่ว่าตอนที่เพิ่นมาขุดนั่นบอกให้เพิ่นเอาลงไป30บางต้นเพิ่นก็เกินบางใดเพิ่นลมดินลมเพิ่นก็
ผมจังว่าอยู่มันบ่เสมอกัน
แม่น
กับบ่เป็นหยัง
เพราะเราเอื้อยก็เป็นคนที่บอกเออจังใดก็ได้ง่ายๆ
แต่นี่คันขึ้นสูงแห้งลมพัดก็หาคือตัวนี้เนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่าตามๆทำนี้พอไปลงหัวดิน
แต่ว่าถ้าตำจังซี่ก็คือมัน
ดูแลง่ายเนาะ
ข้อดีของมันคือเฮาตัดง่ายเฮาบ่ต้องเวลามันเป็นหน่วยเฮาบ่ต้องไป
บ่ต้องบันได
บ่ต้องไปยกอกกับองค์เก้าอี้ยืนจังซี่นะ
แม่นๆอ๋อครับ เห็นหม่องนี้เขาปลูกต่ำๆกันเนี่ยเขาบ่ได้ขึ้นสูง เนาะจังซี่นี่เวลาเขาฉีดยาฆ่าหญ้าทั้งพุ่นนี่มันกระทบบ่
บ่เป็นผลค่ะ
บ่เป็นผลคือเขายาฉีดยาฆ่าหญ้าทั้งพุ่น
เพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าบอกว่าให้เพิ่นฉีดเบาๆบ่
เขา ก็บ่มาใกล้
แม่น
เขาก็ไถเอาใส่รวบไถเอาเนาะ
ค่ะ
โอ้ พื้นที่ซ้ำนี่รายได้ เอาเฉลี่ยมึงรายได้เท่าไหร่กะ ปีหนึ่งกะว่า
ปีที่แล้วนะมันบ่ได้หลายปีที่แล้วได้50,000กว่าเพราะว่ามันบ่ทั้งเทิงมันบ่ทันได้เป็นหน่วย
นั่น ขนาดบ่หลายเลยนี่ ปีนี้นับว่าแสนนะผมว่า
โอ้ยให้มันได้ในท้อมันเลทมาเดือนหนึงแล้วได้นี่
แม่นครับบ่ออกผมว่าไปหาซื้อในตลาดก็ยังบ่ออก
แม่น
มีออกหน่อย
คือเขาค่ะเกิดออกมาทั้งผลเป็นของพวกจังหวัดเลยเนาะ
แม่น
แล้วหน่วยมันก็บ่งามนะมันบ่คือทางเฮาเนาะเฮางาม
มันคนละอย่างกัน
เฮาน่ะงามเด้
ปุ๋ยก็มีแต่ขี้งัวครับปุ๋ยเคมีเนี่ย
15ค่ะใส่
15ใส่สูตรเสมอเลย
แม่น
แต่ใส่แต่ส่วนสิออกดอกออกหน่วยคือใส่ประมาณก่อนนั่นเนาะ
นี่ปัญหาของเพิ่นนี่หมด
อันไหนอีกโอ้หมด
มาเจาะ นี่
กันกับฉีดยาอย่างเดียว
ก็คือยาขากระปู ปุ่นอันปูอันยาขากระปูที่เป็นกองน่ะนะ
เอาใส่จากไหนใส่ในหน่วย
บ่เฮาก็มาใส่ผล
อ๋อครับนี่มันเจาะเนาะ
แม่น
นี่คือโลกของเพื่อน
แม่น
มีแค่หมดกับ แม่งอื่นก็กินบ่ได้เสือล่าสนิมแค่นั้น
เสื้อ สนิม แล้วงอดยามสุกนั่นอันอีกาเด้อ
<laughs> นี่ศัตรูตัวสำคัญเลยของแท้
แม่นมันเลือกแต่หน่วยงามๆได้
มันเลือกเลย
มันเลือกหน่วยงามๆมันบ่ได้
มันเลือกกินขี้หายกว่าเพิ่นปลูกเองเพื่อน
แม่น
<laughs> โอ้นี่เพิ่นเด็ดออกแล้ว ต้องเหลือไปบ่อ๋อเหลือใส่มัน
แล้วก็เราไปลวกแจวเพิ่นว่ะ
ฮะ
<laughs> เอื้อยก็บ่เคยกิน
เคยลองอยู่บ่คัน
บ่เอื้อยบ่เคยลองจักเทื่อ
เดี๋ยวเสียไปลองเอง
นี่คือนี่เป็น
เสือล่า
เสือลา
ตัดทิ้งเลยแม่นบ่
แม่นสิมาตัดถิ่มนี่
ต้องเอาใกล้มามีดขอมาดึง
นี่เสือลา
เนาะ
มาแล้ว
นี่คือโลกของเพื่อนศัตรูของเพื่อน
แม่น
ศัตรูอีกอันนึงคือก้า คนดิ
คนบ่ค่อยเท่าใดเพราะว่าเอื้อยมีกล่อง
อ๋อหมายถึงว่าไอ้คนบ่ค่อยมาทำลายบ่ค่อยมาลัก
ไม่เพราะเราทำบ่มีบ่ค่อยมีบ่มี
อืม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 
เพราะว่าเฮาเป็นคนเก็บคนเดียวเฮาฮู้ว่าหม้องใดเฮาเก็บฮอยตัดฮอยหยังถ้าเกิดเขามาลักเขาสิบิดจังซี่บ่
อืมอืม
บ่ค่อยมี
บ่ค่อยมีผู้เพิ่นเพียกระสอบเพิ่นเพียกระสอบ
เออ เออบ่มีบ่มี
<laughs> โรค โรคอย่างนึงคือโรคเพียกระสอบนี่แหละ
เออบ่ค่อยมีคนมา
หมอก็ติดกล้องไว้แน่หรือว่าบอกเขาว่าอยากได้ก็มาซื้อเอาเด้อ
ขอเลย
ขอเอา
ไปให้ป้าคือกันอยากกินมาขอบ่ต้องลักบ่ต้อง
<laughs> ครับ บ่ต้องลักมันผิดกฎหมาย
เออ ถ้าเกิดว่า
เออลักขโมยโอ้จังซี่ต้องตัดออกมาเลยนี่
แม่นค่ะ
มันเฒ่าแล้วแม่นบ่
นี่ล่ะนี่ล่ะ
มันเหลืองแต่หมอบอกเพื่อให้มันเลี้ยงตัวพี่
แม่น แม่นแต่ว่าตอนนี้เรายังตัดบ่ทันได้ได้เพราะว่ามันช่วง
ส่งออกดอก
มันออกหน่วยเราบ่ทันได้ตัดออกดอก
ให้มันดอกหน่วยแล้วค่อยตัดแต่งกิ่ง
แม่น แม่นแต่งกิ่งก็
ปีละเทื่อแต่งกิ่งนะ
แม่นแต่งกิ่งปึ๊บเราก็สิได้เอาอันกิ่งตัวใดมันสมบูรณ์ไปปลูกเทิงๆพุ่นที่เราสิลงแม่น
ขยายพันธุ์ได้ อันนี้พันธุ์สีม่วง
แม่น
กับสีเหลือง
สีเหลืองมีบ่จักต้นทั้งพุ่นเอ่ยโลออกเพราะว่ามันสีเหลืองมันบ่ค่อยนิยม
บ่ อันไหนคนนิยมกว่า
สีนี้ล่ะค่ะสี
สีม่วงเนาะ
แม่น
ครับครับ
สีเหลืองมันคนบ่ค่อยนิยมแต่สีเหลืองก็ราคาได้กว่านะ50 บาทนะ
แต่เฮ็ดยาก
เฮ็ดยากเฮ็ดยาก
ตลาดส่วนมากขายอยู่ไส
ผู้สิงเรานี่แหละ
ขายภูสิงห์
อันนี้สีเหลืองด้วยค่ะนี่
คนละสีกับเมื่อกี้บ่
สีเหลืองเขาจะไม่เด็ด ที่จริงเขาจะไม่เด็ดสีเหลือง
ฮะ สีเหลืองเขาบ่ได้เอาบ่ได้ย่อยนี่ออกบ่ได้ช่อออก
บ่ เพราะสีเหลืองดอกเขาว่าเขาก็สิหัดบันนี้ไว้เลยอิหยังเขาไปบ่ได้
อ๋อมันมีแต่ละสายพันธุ์บ่คือกันเนาะ
แม่น
โอ้อันนี้ก็ได้1 2 3 4ได้แล้วโลกว่า
อือ
35 บาท เคยแพงสุดเท่าใด
หน้าสวนเฮาก็ได้ส่ำนี้แหละเพราะว่าเฮามีสวนใหญ่เพิ่นตั้งราคาเฮาก็ ตั้งส่ำเพิ่นเพราะว่าเฮาเป็นลูกสวนเพิ่น
ผมอันนี้คือลูกสวนแต่สวนใหญ่มีเขามีจักไร่เนาะก็ว่าประมาณ
แม่น เออ8 ไร่
8 ไร่ขึ้นอันนี้3 ไร่4 ไร่
แม่นค่ะ
โอ
ปีนี้ถ้ามันดกๆจังซี่ต้นหนึงนี่
้
ได้หลาย ต้นนี้ดก
ตัวนี้นับมึง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ที่สอง
ครับ14ต้น 14 13ช่อ13ลูก
ที่ไง อืมนี่คือปัญหาของแก้วมังกร
คือ
เชื้อราสนิม
มาแก้ไขจะได้
ฝนมันเยอะก็ไม่ได้มันบ่มักฝน
อ๋อมันถือว่าฝนตกแห้งมันเป็นเชื้อราสนิม
แม่นถ้าก็ต้องแก้ไขโดยการฉีดแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่อยากฉีด
ฉีดคือเป็นเคมี
แม่น
แต่ส่วนมากเอื้อยฉีดบ่นี่
บ่
คือปล่อยเลย
ยาฆ่าแมลงก็ปุ๋ยอีหยังอีหยังนี่หญ้ายาฆ่าหญ้าเอื้อยก็บ่ฉีด
แม่นเห็นนั่นเอื้อยแต่พุ่นมาตัดเอาไปให้งัวเนาะ
แม่นบ่ฉีด
ก็คือเพิ่
คือหนึ่งเฮากินนำ
นก็มาตัดหญ้านี่คือมาตัดหญ้าในสวนนี่
อืม
ให้หมอก็ได้ผลประโยชน์คือให้เพิ่นตายทั้งเตี้ยน
แม่น แม่น <laughs> ต่างคนต่างเอาไปผลประโยชน์ร่วมกันว่าซั่นเถาะ
โอ้ย เอาคือเฮ็ดโค้งๆสิคือเฮ็ดซื่อๆคือปักเสาโค้ง
ก็ยังว่า จ้างเพิ่นมาลงเสา
<laughs> ว่า
จ้างเพิ่นมาลงตอนแรกเพิ่นก็เฮ็ดตรงอยู่ดอกพอต่อขึ้นไปเพิ่นก็เลื่อมไปเรื่อย บัดทีนี้เจ้าของก็บ่ได้เบิ่งเพิ่นว่าเจ้าของอ่ะตอนที่เพิ่นมาปักทั้งบังหันไปเนี่ยเจ้าของอ่ะติดงานศพญาติเพิ่นเสีย
อ่า อ่า
เพิ่นก็ปักสามมือไปมือที่สามเจ้าของมาเบิ่งมืองานสิแล้วมาจ่ายเงินเอาสร้างมันคือโค้งจังซี่โอ้ยเจ๊ผมก็จักสิเฮ็ดจังไดผมก็ว่าผมดึงเสือกอยู่เพิ่นว่า
โอ้เราดึงเสือกอยู่
แม่น
แต่ว่าก็งามอีกแบบเนาะ
<laughs> อันเนี้ยมาแต่ทางมันก็งามอีกอย่างนึง
ปกติมันสิแนมทะลุกันเห็นคนทางพุ่นแต่นี่แนมไปมันบังครับมันคือ
แม่น เออมันก็โค้งสไลด์
แต่ทีน่ะมันตรงอยู่
ใช่
<laughs> เอา
มันก็สิเป็นอีกมิติหนึ่งไป
มิติหนึ่งคือมาฮอดแนมให้มันงามก็งาม
แม่น
ผมก็สงสัยเอ้า
นี่เห็นว่าแบบนี้
คือมันโค้งมันแต่ทีมันโค้งวะ
คือมันก็สวยเวลามันถ่ายรูปมันก็เห็นข้างบนด้วยเห็นไหมมันก็งามของมันอีกอย่างหนึ่ง
แม่นครับ อ๋อ เออเอาอันนี้เป็นการ แนมให้งามก็งามครับมันบ่เป็นหยังครับปลูกโค้งปลูก
แม่น นี่
หยังบ่เป็นหยังโค้งแต่มันโค้งได้ทุกแถวเลย
แม่นของแถวบ่ได้โค้งแถวเดียว
โอ้บ่ได้โค้งแถวเดียวแม่นอยู่ครับ ต้นนี้ก็10ลูกได้
จ้ะประมาณนั้นโอ้ยนก
เอาเอ้ยซื้อสวนในสวนอีหยังนี่
มีดีฟาร์มค่ะ
มีดิฟาร์ม
มีดีฟาร์ม
มีดีฟาร์ม
แมน
คือจังเห็นอันผู้บ่าวฝรั่งเพิ่น เจ้าของสวนเพิ่นบ่
แต่ของสวนเพิ่น
เพิ่นสวนนั่นสวนให้ตกเบ็ดกินปลาอยู่เลย
คือจริงๆนั่นตอนแรกสิตั้งเป็นชื่อเพิ่นแต่ที่นี่พอใส่ภาษาอังกฤษ เวลาเสียภาษีมันแพง
หมายถึงว่าตั้งชื่อสวนชื่อ
เป็นชื่อเพิ่นชื่อฝรั่งชื่อเขียนเป็น
อ๋อภาษาอังกฤษแพงเนาะก็
ภาษาอังกฤษมันแพง
เขียนเป็นตัวไทยดิ
ก็เขียนเป็นบอกก็เลยเอานามสกุลของเลยมีดีฟาร์ม
อ๋อครับนามสกุลมีดี
จ้ะ
ชื่อเอื้อยหยังนี่
นาฤดีมีดี
นฤดี
นาฤดีมีดี
นาฤดีมีดี
แมน
ครับไอ้ฟาร์มนี่ต่อท้ายเอาที่หลังนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับขอบคุณเอื้อยที่ให้
โอเคค่ะ
พาเที่ยวพาชมมึง
ได้ค่ะ
มาเมืองกกใหม่ก็ได้เมืองสวน
ยินดีค่ะ
มาเมืองสวนอย่างกะสวนแก้วมังกร
สวนแก้วมังกรมีดีฟาร์ม
ไอ้มาเมืองต้นไม้อยู่สวน อย่างเงินที่สาธารณะคือหยังโรงเรียนหยังกะ
ทรายขาว ทรายขาวโรงเรียนพนมไทร
รวมใช่แต่โน่นทรายขาว
แม่นเพิ่น
มองหันมันว่ามีประวัติเกือบได้เป็นอำเภอ
เกือบไปเป็นอำเภอแม่นเพิ่นว่าจังซั่นล่ะ
อ๋อครับครับตามเพิ่นบอกเพิ่นฟัง
ของพ่อเพิ่นนั่นแหละของพ่อคนที่มาตัดหญ้า
ไอ้เอื้อยหยังกะเอื้อยบ่สอนเพิ่นว่า
ไปสอนเพิ่น หมู่กันเรียนพร้อมกัน
ครับเพิ่นว่ามันเกือบได้เป็นอำเภอเอาเอื้อยขอบคุณครับ
แม่ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับนั่นก็เป็นเจ้าของสวนนะครับพี่ นาฤดีมีดีนะครับก็เลยขอบคุณนะครับ พี่สาวที่ให้ เขาเยี่ยมชมสวนนะครับในครั้งนี้นะครับผมขอบคุณพี่น้องมิตรสายเขียวทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ช่องรายการคนกับป่ามาตลอดด้วยดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาน้ำใจ ในการคอมเมนต์ ดีๆหลายท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ